สวัสดีครับ เคยรู้สึกไหมครับว่า ทำไมชีวิตเราเนี่ยต้องเจอเรื่องเจ็บปวดซ้ำๆบ่อยๆ เหมือนกับว่า เอ๊ะ มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ครับ จากแหล่งข้อมูลที่เราไปเจอมาเป็นวิดีโอ YouTube อันหนึ่งที่เขามองว่าความเจ็บปวดส่วนตัวเนี่ยอาจจะมีบทบาทจากสิ่งที่ใหญ่กว่าตัวเรา หรือที่เขาเรียกว่าจักรวาลนะครับ
อืม ค่ะ ก็น่าสนใจนะคะ
ครับ เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจมุมมองนี้แหละครับ ที่ว่าความเจ็บปวดเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่โชคร้าย หรือว่าเป็นการลงโทษอะไรแบบนั้น
ค่ะ
แต่เหมือนเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาให้เกิดการเปลี่ยนแปลงข้างในลึก
อืม อืม
ๆ ซึ่งผมว่ามันก็น่าสนใจนะ โดยเฉพาะเวลาที่เราแบบท้อๆแล้วถามว่าทำไมต้องเป็นฉันทำไมต้องเจอเรื่องแบบเนี้ย
ใช่เลยค่ะ หลายคนน่าจะเคยรู้สึกแบบนั้น
ครับ ในวิดีโอเขาก็เริ่มจากจุดนั้นเลยนะ จุดที่แบบความเจ็บปวดมันถาโถมเข้ามา จนเรารู้สึกหมดแรงหมดหวัง
อืม
ความเชื่ออะไรต่างๆ มันเริ่มสั่นคลอนไปหมดเลย เหมือนมีพลังงานบางอย่างคอยต้านเราไว้
ความเจ็บปวดพวกนั้นน่ะมันไม่ได้ไร้ความหมาย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือการลงโทษอะไรเลย แต่เหมือนการวางรากฐาน
วางฐาน
ค่ะวางฐานสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แม้ว่าตอนแรกๆเราอาจจะยังมองไม่เห็นภาพรวมหรือเหตุผลอะไรเลยก็ตาม
โหน่าสนใจมากครับ เพราะปกติแบบสังคมทั่วไปจะสอนให้เราหนีความทุกข์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พยายามหลีกเลี่ยงมัน แต่ในคลิปนี้กลับมองว่ามันมีกลไกที่ลึกกว่านั้นทำงานอยู่
อืม
เขาใช้คำว่าการบ่มเพาะ cultivation เลยครับ มันฟังดู ต่างจากที่เราคิดนะ
ใช่ค่ะ เขาเปรียบเทียบได้น่าสนใจนะคะ เหมือนการใช้ไฟนะคะ แต่ไม่ใช่ไฟที่เผาทำลายนะ
ครับ
แต่เป็นไฟที่ชำระล้างหรือแบบขัดเกลา
อ๋อ
ทำให้สิ่งที่ไม่ใช่ของจริง สิ่งที่ไม่บริสุทธิ์มันมอดไหม้ไป เหลือแต่แก่นแท้ที่แข็งแกร่งขึ้น
เข้าใจแล้วครับ เหมือนกระบวนการในธรรมชาติบางอย่าง
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วที่เขาพูดถึงเรื่องการแตกสลายล่ะครับ ฟังดูเหมือนจะ รุนแรงนิดนึง มันเชื่อมโยงกับการบ่มเพาะนี้ยังไงครับ
ค่ะคำนี้อาจจะฟังดูน่ากลัวนะคะ แต่ในมุมมองของเขาเนี่ย การแตกสลายไม่ใช่การถูกทำลายให้หมดคุณค่าไปนะ
ครับ
แต่มันคือการปรับให้เข้ารูปเข้ารอยค่ะ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า realign
Realize
ใช่ค่ะ เหมือนกับการรื้อโครงสร้างเก่าๆ ที่อาจจะไม่มั่นคงแล้วหรืออาจจะไม่ใช่ตัวตนจริง
ครับ
ๆ ของเราแล้ว
อ๋อครับ
เพื่อจะสร้างพื้นที่ให้สิ่งใหม่ที่แข็งแรงกว่า ที่เป็นของแท้กว่า ได้ก่อตัวขึ้นมา เขาเปรียบเหมือนเมล็ดพันธุ์นะคะ ที่ต้องแตกออกในความมืดก่อนถึงจะโตได้
ครับครับ
หรือเหมือนดักแด้ที่ต้องแบบสลายตัวตนเดิมในรังไหมก่อนจะมีปีกออกมาเป็นผีเสื้อ
โอ้โห ภาพชัดเลยครับ แสดงว่าไอ้ความทุกข์ยากนี่เองที่มันช่วย ทลายกำแพงของอัตตาของเราลงไป
ใช่ค่ะ
ตัวตนที่เราสร้างขึ้นมาปกป้องตัวเองทำให้เราเริ่มได้ยินเสียงที่มันลึกกว่านั้นจากข้างใน
ถูกต้องเลยค่ะ เหมือนกับว่าความเจ็บปวดเนี่ยมันกลายเป็นภาษาอีกแบบหนึ่งเลยนะ
ภาษา
ค่ะ ที่จักรวาลหรือพลังงานที่ใหญ่กว่าใช้สื่อสารหรือสอนบทเรียนบางอย่างกับเรา เป็นบทเรียนเชิงปัญญา พอเสียงของอัตตาหรือความคิดวุ่นวายมันเบาลง เราถึงจะเริ่มเข้าใจภาษานี้ได้
แล้วกระบวนการนี้มันหล่อหลอมตัวเราต่อไปยังไงครับ
ในวิดีโอเขาเปรียบเหมือนเราอยู่ในเตาหลอมเลยค่ะ
เตาหลอม
ค่ะ ในสภาวะที่มันบีบคั้นมากๆ กดดันมากๆเนี่ยแหละ ตัวตนหรือความเชื่อหรือศรัทธาที่ไม่ใช่ของแท้ ที่เป็นแค่เปลือกนอกหรือสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาตามสังคม มันจะทนความร้อนแรงนั้นไม่ไหว
ครับ
แล้วมันก็จะค่อยๆมาลายหายไป สิ่งที่เหลือรอดก็คือแก่นแท้จริง ๆ ที่ยั่งยืนที่เป็นของเราจริงๆทำให้จิตวิญญาณเราเหมือนถูกชำระให้บริสุทธิ์ขึ้น
อืม
แล้วก็เข้มแข็งขึ้นจากภายในจริง ๆ ค่ะ
ประเด็นเรื่องแผลเป็นนี่ก็น่าสนใจมากครับ คือมันพลิกมุมมองไปเลยนะ จากเดิมที่เราอาจจะมองว่าแผลเป็นคือแบบสัญลักษณ์ความอ่อนแอ ความอับอาย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่วิดีโอนี้กลับบอกว่ามันคือหลักฐานของการที่เรายืนหยัดสู้ แล้วก็เติบโตขึ้นมาได้
ถูกต้องเลยค่ะ เขามองว่าจักรวาลหรือพลังงานนั้นๆ เนี่ยไม่ได้เลือกผู้ส่งสาร หรือคนที่จะทำประโยชน์ให้โลก จากความสมบูรณ์แบบไร้ที่ติ่นนะคะ
อ๋อ
แต่เลือกคนที่ผ่านการทดสอบ ผ่านรอยแผลพวกนั้นมา เพราะว่าความจริงแท้ที่มันกลั่นออกมาจากความเจ็บปวดจริงๆอ่ะ มันมีพลัง มีน้ำหนัก แล้วมันก็ดึงดูดใจคนอื่นได้อย่างน่าประหลาดค่ะ
แล้วพลังที่ว่านี่มันต่างจากพลังแบบเดิมๆที่เราคุ้นเคยยังไงครับ เช่นพลังอำนาจ
อ๋อ ไม่ใช่เลยค่ะ ไม่ใช่พลังในเชิงควบคุม หรืออำนาจเหนือคนอื่นเลย แต่มันเป็นพลังของการดำรงอยู่ คือ presence นะคะ
Presence.
ค่ะ คือสภาวะที่เราสงบนิ่งอยู่กับตัวเองได้ มั่นคงจากข้างในจริง ๆ โดยที่ไม่วุ่นวายไปตามสถานการณ์ภายนอกง่าย ๆ แล้วการเยียวยาบาดแผลเนี่ย มันไม่ได้ลบอดีตให้หายไปนะคะแต่มันคือการให้ความหมายใหม่กับประสบการณ์เหล่านั้น
ครับ
เหมือนเขาเปรียบเทียบกับภาชนะที่เคยแตก แล้วพอซ่อมด้วยเทคนิคคินซึงิของญี่ปุ่น ที่ใช้ทองเชื่อมรอยร้าว
อ๋อครับครับที่เป็นลายคอมสวย
ใช่ค่ะ รอยร้าวนั้นกลับทำให้ภาชนะชิ้นนั้น สวยงามมีเรื่องราว แล้วก็มีคุณค่ามากขึ้นกว่าเดิมอีก
ๆ เข้าใจเลยครับเห็นภาพชัดเจนมาก แล้วแนวคิดเรื่องการปล่อยวาง หรือ surrender ที่พูดถึงในวิดีโอ มันก็มาเกี่ยวข้องตรงไหนครับ
ค่ะคำว่า surrender เนี่ยอาจจะฟังเหมือนยอมแพ้นะคะ แต่จริง ๆ แล้วไม่ใช่การยอมแพ้ต่อสถานการณ์นะ
ครับ
แต่มันเป็นการกระทำที่ต้องใช้ความกล้าหาญมาก ๆ เลยค่ะ คือการที่เราวางใจในกระบวนการที่มันใหญ่กว่าตัวเรา เลิกพยายามที่จะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วหันมาสอดคล้องไปกับกระแสของจักรวาลหรือพลังชีวิตแทน
การปล่อยวางแบบนี้นี่เองที่มันเปิดทางให้เกิดสิ่งใหม่ ๆ ได้
ใช่เลยค่ะ พอมือเราว่างจากการพยายามควบคุมทุกอย่าง มันก็เปิดพื้นที่ให้พลังที่มองไม่เห็น หรือปัญญาญาณหรือสัญชาตญาณของเราเนี่ยได้เข้ามาทำงาน
อ๋อ
นำทางเราไปสู่การค้นพบตัวตนที่แท้จริง เป้าหมายชีวิตที่ลึกซึ้งกว่าเดิม บางทีความเจ็บปวดในอดีตที่เราเคยคิดว่าเป็นจุดด้อยกลับกลายเป็นทรัพยากรที่สำคัญทำให้เรามีความลุ่มลึก มีความเข้าอกเข้าใจคนอื่นได้มากขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
งั้นก็หมายความว่าการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้ มันก็จะนำไปสู่ตัวตนใหม่ของเรา
ค่ะ
ที่แม้ว่าจะไม่เหมือนเดิมเป๊ะๆแต่ก็แข็งแกร่งกว่าเดิม เป็นของแท้มากกว่าเดิม
ใช่ค่ะ
แล้วรอยแผลเป็นเหล่านั้นก็กลายเป็นเหมือนบันทึกศักดิ์สิทธิ์ของการเดินทางของการรอดชีวิตของเรา
ถูกต้องเลยค่ะ เขาใช้คำนั้นเลยนะคะ sacred text แล้วท้ายที่สุดแล้วเนี่ย คนที่ผ่านกระบวนการนี้มาแล้วได้รับการเยียวยาแล้ว อาจจะไม่ได้กลายเป็นคนสมบูรณ์แบบไร้ตำหนิอะไรเลยนะคะ
ครับ
แต่การดำรงอยู่ของพวกเขาเองนี่แหละค่ะ สภาวะภายในของพวกเขานั่นแหละ ที่กลายเป็นเหมือนแสงนำทางหรือบีเคนให้กับคนอื่น
อ๋อ เหมือนเป็นตัวอย่างที่มีชีวิต
ๆ ใช่ค่ะ เป็นหลักฐานที่มีชีวิตว่าการฟื้นฟู การเติบโตหลังความเจ็บปวดเนี่ยมันเป็นไปได้จริง ๆ นะ เรื่องราวของพวกเขากลายเป็นเหมือนแผนที่นำทางให้กับคนที่กำลังหลงทาง หรือเผชิญความมืดมิดอยู่ได้ค่ะ
ครับ สรุปได้ว่าจากมุมมองของแหล่งข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ ความเจ็บปวดนี้ไม่ใช่จุดจบ หรือสิ่งไร้ค่าเลย
ค่ะ
แต่เป็นกระบวนการขัดเกลาที่มีเป้าหมาย เพื่อนำเราไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้น และการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงภายในตัวเรา
ขอย้ำตรงนี้อีกทีนะคะว่า เจตนาที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความท้าทายเหล่านี้ ตามแนวคิดในวิดีโอนี้นะคะ ไม่ใช่เพื่อการทำลายเรา
ครับ
แต่เพื่อการสร้างค่ะ สร้างสิ่งที่มั่นคงกว่า ลึกซึ้งกว่า และเป็นตัวตนที่แท้จริงของเรายิ่งกว่าเดิมขึ้นมา
น่าคิดมาก ๆ ครับ ผมว่าวันนี้เราได้มุมมองที่น่าสนใจมาก ๆ เลย ก็อยากจะฝากคำถามสุดท้ายไว้ให้ลองไปขบคิดกันต่อนะครับว่า ถ้าหากความเจ็บปวดหรือความยากลำบากที่เรากำลังเผชิญอยู่นี้ มันไม่ใช่จุดจบจริง ๆ แต่เป็นแค่จุดเริ่มต้น
อืม
แล้วการก่อตัวหรือการกลายเป็นอะไรบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่าเดิม มันอาจจะกำลังเกิดขึ้นอย่างเงียบ ๆ ในความมืดมิดนั้นอยู่หรือเปล่า